ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมได้มาที่เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ เราได้มาที่ แหลมโพครับแหลมโพนะครับ อดีตเราได้ยินสาริการ้องเพลงว่าขอบคุณแหลมโพเป็นโซ กมล ได้มีอย่างนี้นะครับวันนี้เราได้มาที่แหลมโพครับบริเวณที่เป็น พื้นที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ของเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ตรงนี้มีที่สำคัญพิเศษก็คือบริเวณนี้มีการเลี้ยงหอยนางรมครับหอยนางรมที่แหลมโพเป็นหอยนางรมชนิดพิเศษที่มีแพลงก์ต้น อุดมสมบูรณ์ที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ หลังที่ผมยืนอยู่นี่นะครับท่านจะเห็นว่า นี่เป็นทะเลแล้วก็เป็นฟาร์มหอยนางรมต่างๆเยอะนะครับหอยนางรมหรือว่าหอยแครงหอยขาวที่สุราษฎร์ธานี เป็นหอยที่มีคุณสมบัติคุณภาพรสชาติอร่อยครับ ราคาค่อนข้างแพงนะครับ วันนี้เราได้มาที่นี่แล้วยุคโควิดนะครับไม่ต้องลังเลใจอะไรมากครับเราไม่สามารถที่จะท่องเที่ยวในห้างสรรพสินค้าต่างๆหรือว่าไป ชื่นชมเพื่อน ต่างๆนะครับตรงนี้เราห่างกันสักพักนะครับ พยายามที่จะ นำตัว ท่านเองครับให้มาพบกับธรรมชาติเป็นการเติมออกซิเจนให้กับปอดของเรานะครับ ปอดของเราแข็งแรงนะครับและเราก็มีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ครับไปที่ชายหาดริมทะเลสูดอากาศดีๆนะครับให้กับตัวเองสม่ำเสมอครับพลังครับพลังที่เราสามารถเติมให้ตัวเองได้คือพลังแห่งความใฝ่ฝันนะครับพลังแห่งความ กล้าที่จะตัดสินใจพลังแห่งการกล้าที่จะลงมือทำนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ยุคนี้ ถึงไงอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับ พยายามสาวเท้าไปข้างหน้าและมองไปที่เป้าหมายให้ไวที่สุดและก็กระโดดขึ้นไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดนะครับขอให้ความสำเร็จเป็นของท่านนะครับนำตัวท่านเข้า ที่ปลอดภัยเสมอนะครับสวัสดีครับ